สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดงานแลมโบ้กันนะคะ มาดูลายกันชัดๆนะคะ มีทั้งหมดห้าเล่มนะคะ แต่ลายจะไม่เหมือนกันนะคะ มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหก นะคะ สันหนานะคะ หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ เล่มที่สองนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสอง ค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะคะ สันหนา หก มิลค่ะ เล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหก ค่ะ สันหนา หก มิลนะคะ เล่มที่สี่นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดเก้า สันหนา หก มิลค่ะ เล่มสุดท้ายนะคะ เล่มที่ห้า ความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสาม ค่ะ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด นะคะ สันหนา หก มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ หก นิ้ว เหมือนกันทั้งหกเล่มนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้เปลี่ยนครีมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ รีวิวจากมีดจริงนะคะ งานหนักงานเบาดูได้เลยค่ะ เน้นงานหนักได้เลยนะคะ เป็นแลมโบ้นะคะ งานวันนี้ ปกติราคาอยู่ที่ แปดถึงเก้าร้อย นะคะ วันนี้มาจัดโปรให้ลูกค้าเล่มละ เจ็ดร้อย ค่ะ ทุกเล่มนะคะ ส่งฟรีค่ะ ลองเปิดใจร้านมีดช่างสันดูนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ เจ็ดร้อย ส่งฟรีเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากติดตามเพจช่างสันสายจ๊วดด้วยนะคะ เพจหลักนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ